อย่าแย่งกันลูกอย่าแย่งกันกินนำกันกินนำกัน อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน กินนำกันลูกกินนำกันบ่ต้องแย่งเหลือหลายเนาะกินเหลือหลายอยู่ลูก พุ่นอีหล่ามีนาเลาผิวปากว่อนๆอยู่ผู้เดียว ร้องเพลง พุ่นเห็นบ่ร้องเพลงผู้เดียว ผมมักเขียวหัวแดงมักหลาย อยากได้อีกอยู่ อยากได้อยู่มันบ่ได้มันบ่ค่อยได้มันมีแต่แนวใหม่ มีแต่สีอื่น ซุมหัวแดงคักๆแหมโอ๊ยใหญ่ขึ้นมางามหลายผมมักแรง อีแม่เบิ่งน้องเขากินอยู่ทางหลังนี่แหมซุมนี้มาเล่นอยู่ ยืนหยังอยู่หัวเข่าเพี้เห็นบ่ ไปเด่น ไล่เก่า ทางเอ้ย พี่เอา เอา สองตัวนี่กินเก่งอีหลีว่ะ ช่วงนี้คายากป้อนเทิงค็อกคาเทลออกใหม่ ป้อนซะก่อนเลยบ่ค่อยได้โพสต์บ่ค่อยได้ เอาวิดีโอ ลงปานใด มันหลายชุดก็เลยมีตั้งแต่นกป้อน หัวก็ได้นี่ล่ะหัวก็ได้แต่ว่าหั้งอิโตนมัน โอ้ยมักหลายอีหล่ากิน อยากได้แต่มันขึ้นมายามมันใหญ่แหมเขียวหัวแดงๆแหมเขียวหัวแดงแหมโอ้ยมักหลาย งามบ่ครับ ลูกสาวลูกชายผมงามบ่ โอ้ยมันชอดไร ครับผมคนมักนก คนชอบนก เลิฟเบิร์ดสีเหลืองตาแดง3ตัว เจ้าหัวแดงอีกตัวหนึ่งเจ้าหัวแดงตัวหนึ่งตาดำ งามหลายงามหลายงามหลาย มาพี่ลูกมาพี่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  สิไปไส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 